เนี่ยพี่
สวัสดีครับ
บอกว่าส่งชื่อไปแล้วนะ
ต้นฮักกกอกนะครับ นี่นะครับ เป็นบรรยากาศ ระหว่างรอจับฉลากอยู่นะครับ
ล้อเล่น
นี่นะครับ คนที่ลงชื่อเมื่อวานนี้ก็จะได้มีสิทธิ์จับฉลากนะครับ
น้องเอาจริงก็ได้นะ ไม่ต้องล้อเล่น นะคะสวัสดีค่ะพี่สุพานนะคะสวัสดีจ้า
ของ และจะได้ผ้าห่มเป็นของขวัญนะครับ
พี่สุพันการนะคะสวัสดีค่ะ
นี่นะครับ นี่นะครับบรรยากาศนี่นะครับ คือผ้าห่มที่ จะไว้จับฉลาก
อ้าวพี่โอม
อีกไม่นานนะครับ
โอ้ไม่จับฉลากเป็นแล้ว
นี่นะครับ
ป้าแดงพี่สวัสดีจ้า
ตอนนี้ดูบรรยากาศการจับรางวัลนะครับ ตอนนี้ก็เดี๋ยวรอ
เดี๋ยวน้องแอนลดขาตั้งกล้องลงนะคะจะได้นั่งได้
ยังติดไลฟ์สดขายของอยู่
เนาะจะได้ไม่ต้องยื่นคอเนาะ
หลายคนก่อน
สวัสดีครับน้องพีซี ใช่ไหม
เอาแมสใหม่เลยแมสใหม่เลย
นี่นะครับก็เป็นบ
คนเก่งคนขยันคนน่า
รรยากาศโดยรอบนะครับ นี่นะครับบรรยากาศโดยรอบนะครับ
ทำบริเวณบ้าน ป้าเรียบร้อยสะอาด
นี่นะครับก็
ด้านหลัง
ยูทูบเบอร์ก็เว้นระยะห่างกันนะครับ นี่นะครับ1 ถึง 2 เมตร เป็นอย่างน้อยนะครับ
ก็เลย
นี่นะครับยูทูบเบอร์เว้นระยะห่างกันนะครับ
เสร็จเรียบร้อยหมดแล้วนะคะตบมือให้หน่อย ชอบกิจกรรม
นี่นะครับ
โชคดีทุกคนนะคะ
นี่นะครับ ยูทูบเบอร์ทุกท่านนะครับ ก็เว้นระยะห่างตามมาตรการ
ส่งแรงใจ
ป้องกันนะครับ
พี่คำพานแอนที่กดไลค์แล้วนะจ๊ะ
นี่นะครับ ของที่จะ นี่นะครับ เป็นของที่เราจะ มาจับฉลากแจกกันในวันนี้นะครับ
แมสปิดปากด้วยไอ อ๋อปิดแมสน้องแอนนั่งอยู่ตรงนี้คนเดียวนะคะเพราะว่าน้องแอนยูทูบเบอร์เขาก็อยู่ ห่างกันค่ะ อยู่ห่างกันนะคะ2 เมตรนะคะ อ๋อจ้ากฎหมายออกจากบ้านต้องใส่แมสจ้าใส่แมสจ้า
นี่นะครับ เว้นระยะ นี่นะครับ เป็นการเว้นระยะห่างนะครับ เพื่อ ปฏิบัติตามมาตรการ ของทางรัฐนะครับ
น้องแอนจะไม่ให้ใครอยู่ใกล้แอนนะคะ เพราะว่าเรา ไม่ให้เขาอยู่ใกล้เรานะคะ
นี่นะครับ อยู่ห่างกันนะครับ
เยี่ยมค่ะเยี่ยมมาก
อยู่ห่างกันประมาณ1 ถึง 2 เมตรนะครับ
คือแต่ละช่องก็ห่างกันขนาดนี้ค่ะ เนี่ยนะคะ
รำได้ไม่เกิน2 คนนะฮะรำได้ไม่เกิน2 คน
วันนี้ทำไมน้องตุ๊กตาแต่งตัวน่ารักมากเลย
ในช่องลุงพลป้าแตน 30,000 กว่าเกือบ600 วิวนะฮะตอนนี้ เกือบ600
ใช่ค่ะตอนนี้เราก็ใส่อยู่ตลอดเวลานะคะ
สวัสดีคุณพุทธิพงศ์นะครับใหญ่จากเพชรบูรณ์โพสต์นะครับขอบคุณครับผมสวัสดีคุณวันชัยนะเยี่ยมบ้างอีกแล้วนะ คุณลีอองนะฮะสุดยอดเลยพี่เสือขอบพระคุณนะครับผมนะฮะ
นี่นะครับ ขณะนี้กำลังรอ ประธานหรือป้าแตนนะครับมา คอย เป็นประธานในการจับฉลากนะครับเป็นสักขีพยาน พูดผิดนะครับต้องเป็นสักขีพยานนะครับ ในการจับฉลากครั้งนี้นะครับ นี่นะครับ ขณะนี้กำลังรออยู่นะครับนี่นะครับ ยูทูบเบอร์ทุกท่านก็เว้นระยะห่างกันนะครับนี่ครับ เว้นระยะห่างกันนะครับ ครับผม เว้นระยะห่างกันนะครับนี่นะครับ1 ถึง 2 เมตรนะครับนี่คือการเว้นระยะห่างที่ถูกต้องนะครับ ไม่ชุมนุมกันนะครับ
พอดีป้าไลฟ์ขายหมวกอยู่ค่ะ อันนี้น่าจะได้4 พันค่ะขอบคุณมากเลยค่ะสีฟ้าเหมือนหมวกเลยป้าสวยอ่ะ สวัสดีค่ะน้องแอนตัวใหญ่มากขอบคุณมากค่ะ พอดีป้ากำลังไลฟ์ขายหมวกอยู่ค่ะ นะคะ สักหนึ่งแป๊บหนึ่งดีแล้วค่ะน้องเดี๋ยวคุณหนูให้กำลัง บ้านป้าของข้าวบ้าน
ผมก็ขอยุติการรอป้าแตนอีก ไว้ก่อนนะครับผม อีกสักครู่ป้าแตนก็คงจะมานะครับ